สวัสดีครับผมตัวต่อจาก หกสี่เจ็ดห้า กีตาร์รีวิวนะครับ วันนี้เรากลับมาอีกครั้งครับในหัวข้อเรื่องของอุปกรณ์ดนตรีที่เป็นฝีมือคนไทยนะครับ ก็เราเป็นช่องแนวกีตาร์ก็จะเป็นอุปกรณ์เอฟเฟกต์กีตาร์ครับ ก็มีหลากหลายรูปแบบหลากหลายยี่ห้อนะครับ เริ่มที่ตัวทางขวาสุดของเราเป็น booster กับ buffer นะครับ แบรนด์น่าจะตุกกี้อะไรครับตุกกี้เอฟเฟกครับ เป็นของคนไทยครับ แล้วก็ตัวกลางเป็น overdrive รุ่นยอดฮิตของเรา บีบู มาในแบรนด์ของ Pedal Tank นะครับผม แบรนด์เดียวกับตัวจ่ายไฟ Pedal Tank ของเรานะครับ รุ่นยอดฮิตเหมือนกันครับ และทางด้านซ้ายของเรายอดฮิตตลอดกาล Shark พี่หมูคาไลหรือว่ารุ่นหมูขาวยอดนิยมนะครับ น่าจะขายได้แบบเป็น หนึ่งพัน ก้อนไงครับ ก็ยอดนิยมครับ บวกกับอุปกรณ์ที่เราใช้มาตลอดทุกคลิปของเราก็คือตัวจำลองตู้แอมหรือว่าแอมซิมมูไรเซอร์ของเราของพี่แม็กกี้ครับ ยี่ห้อแม็กกี้รุ่นที่สี่ครับ ก็กีตาร์วันนี้เราเปลี่ยนเป็นรูปแบบของ Super Strat ครับ เป็น hum เป็นสอง hum นี่ครับซีมัวแดนแคนเดี๋ยวมีดึงตัดคอยได้ก็เดี๋ยวช่วงท้ายก็จะมาฟังเป็นแบบตัดคอยกันครับ แต่ว่าตัดคอยเนี่ยมันจะจี ผมเลยเริ่มจากที่เป็น hum hum ก่อนนะครับ แล้วก็ผ่านจากกีตาร์ก็ผ่านสายแจ็คเราของคนไทยเหมือนเดิมครับเป็น small room small room cable ครับ อ่า แล้วก็ผ่านตัว booster จากที่คลิปก่อนเราใช้ ที เอส ไนน์ ใช้ Tube Screamer Mini ของ Ibanez ครับ ก็วันนี้เปลี่ยนเป็นของคนไทยเราก้อน booster ของตุ๊กกี้ครับผม Effect ต่อมาที่ตัว Overdrive แตกน้อยของ บี บู ของ Pedal Tank นะครับ รุ่น บี บู แล้วก็พี่หมูคาไลก็เป็น Overdrive เหมือนกันครับ เดี๋ยวเราลองมาฟังเสียงกันดูนะครับ เริ่มจากเสียงคลีนของเรา ผ่าน reverb นิดนิดหน่อยครับ อ่าครับ เราเริ่มที่ ตัว booster นะครับ เหมือนเหมือนเขาจะมีปุ่มเล็กๆ เป็นปุ่ม buffer กับปุ่ม booster ครับ ถ้าเป็น buffer ก็ประมาณว่าชดเชยสัญญาณถ้ากีตาร์เราสายแจ็คยาวเกินหรือ ว่ากีตาร์เรา drop ไปเงี้ยครับ เราก็จะ สามารถปรับ ไปที่โยกไปที่ ปุ่ม buffer ก็คือชดเชยสัญญาณนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ อึบผมปรับกล้องก่อน อ่า ประมาณนี้ buffer ครับเรา กดใช้เขาก็จะเร่งได้ อันนี้จากปิด ก็จะค่อยๆดังขึ้นนะครับ กีตาร์เรามาเบาเราก็มาเร่งเสียงเพิ่มเอาจากตรงนี้เปิดค้างไว้ตลอดแล้วก็ เล่นในบอร์ดครับ คือเหยียบกดค้างไว้ตลอดนะครับ เนี่ยครับก็จะเร่ง เร่งสัญญาณได้ ก็จะสัญญาณแรงขึ้นหนาขึ้นนะครับ ใช้ boost เสียง clean ครับ อ่าก็จะต่างจาก เสียงเดิมๆของเราครับ ต่อไปเป็นโหมด booster ก็จะโยกขึ้นนะครับ ก็จะมีไฟติดขึ้นมา อ่าก็จะ เหมือน boost สัญญาณขึ้นมาไงครับ ทำหน้าที่เหมือนก้อนเขียวแล้วครับ คือเร่งสัญญาณให้ตัว ที่ต่อจากเขาครับแรงขึ้นครับ เหมือน เหมือนตัว ที เอส Tube Screamer Mini ครับ อ่าครับ ประโยชน์ของเขาก็จะประมาณนี้ เหมือนรุ่นพี่เขาเขาขายต่อผมมาประมาณ เจ็ดร้อย บาทครับ ก็ใช้ดีครับ วัสดุดี ปุ่มดีครับ คุ้มราคาครับผม เจ็ดร้อย บาท ผมซื้อต่อจากรุ่นพี่มา ต่อไปเป็นก้อนสีฟ้าพระเอกของเรา ช่วงนั้นน่าจะสิบ สิบกว่าปีครับ น่าจะ บี บู น่าจะรุ่นแรกๆ อันนี้ ถ้าจำไม่ผิดผมซื้อ มือหนึ่งมาประมาณ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ มัน มันก็จะใช้ประโยชน์ได้เยอะนะครับ ก็ ปุ่มบนนะครับ คือเขาจะเลือกได้ว่า เราจะให้ก้อนนี้เป็นเป็น boost boost clean หรือว่าจะเป็น overdrive ก็ได้ครับ หรือว่าถ้าเราปรับตรงตรงกลางครับ คือเขาจะมาทั้งเสียง clean ทั้งทั้งเสียงแตก ในเวลาเดียวกันนะครับ อันนี้ก็ปุ่ม ดังเบา อันนี้เป็นโทนทุ้มแหลม และนี้เป็นเสียงแตกนะครับ เดี๋ยวเราลอง โหมดทางซ้ายหมุนหมุนมาทางซ้ายสุดก็จะเป็นเสียงเสียง clean นะครับ แล้วก็เร่งเบาของ ย่านเสียง clean ได้ครับ เราลองลองฟังดูครับ นี่ครับ ถ้าเราจะใช้ก้อน สีน้ำเงินนะครับ boost ก็หลักการเดียวกับตัวก้อนสีเขียวนะครับ ก็ volume เปิดสุดแล้วก็ gain เขาก็จะปิด ปิดปิด gain volume สุดแล้วก็โทนอยู่ตรงกลางก็ใช้หลักการเดียวกับ ที เอส Mini ในคลิปที่แล้วนะครับ ปุ่มนี้ก็จะหมุนมาทางซ้ายเพื่อให้มันเป็นเสียงเสียงเสียง clean นะครับ นี่ครับ ก็จะ แรงเร่งเร่งสัญญาณขึ้นมาครับ พีคเลย <laughs> ต่อไปเป็นโหมด Overdrive แล้วนะครับ ก็จะหมุนปุ่มนี้มา ผมเบา volume ก่อน เริ่มเริ่มที่ ถ้าเราจะเป็นเสียงแตกต้องหมุนมาทางขวาสุดครับ เราอยากจะแตกมากน้อยก็ปรับที่ปุ่มเกณฑ์นะครับ ครับค่อยๆเร่งเกณฑ์ขึ้นมาครับ เก้าโมงครับ เหมือนฝุ่นจะ จะเกาะวอลลุ่มนะ จะแตกแบบละเอียดเหมือน overdrive แบบยุคเก่าๆครับเป็นเป็น แตกสไตล์แบบว่า Tube Screamer นะครับก็จะแตกละเอียดอย่างเงี้ยครับ เกณฑ์สักเที่ยงนะครับ แตก อ่าครับ วอลลุ่มจะมีฝุ่นหน่อยต้องไปฉีดสเปรย์ครับ นะครับ ปลายปลายเสียงเขาจะเหมือนมีแตกแบบละเอียดละเอียดครับ ต่อไปเราแตกสุดนะครับ ใส่ delay หน่อยครับ โอ้ ใส่ delay เข้าไป ครับก็จะ ประมาณนี้ต่อไปดูทีเด็ดเขาก็จะปรับ โหมด character มาตรงกลางนะครับก็ จะเป็นทั้งเสียง clean และเสียงแตกในเวลาเดียวกันครับ นะครับ ปิด delay ก่อน ไปเป็นเสียง clean ล้วนๆก็จะหมุนมาทางซ้ายครับ มีเสียง clean กับเสียงแตกในเวลาเดียวกัน ให้เสียงแตกเยอะกว่าเสียง clean นะครับ เสียงคลีนจะเยอะกว่าเสียงแตก พอเริ่มหมุนมาทางขวาก็จะเสียงแตกเยอะกว่าเสียงคลีนครับ ครับต่อไปเรา เป็นการบูสต์ของ ตัวตุ๊กกี้นะครับ เราเปิด เกณฑ์ไว้ประมาณเที่ยงครับ เราใช้ตัวนี้บูสต์ครับ โอเคครับ เรียบร้อยของเรา Pedal Tank นะครับ รุ่น V Blue ครับผมมี สรรพคุณมากมาย ต่อไปเป็น ชาร์ก พี่หมูคาไลนะครับ ก็ เดี๋ยวฟังโทนคร่าวๆนะครับ จากเสียงคลีนก่อนครับ เราเริ่มที่เกณฑ์ศูนย์ก่อนนะครับ เกณฑ์สักเก้าโมงเช้าครับผม ไปเกณฑ์สักเที่ยงครับ จะเริ่มจีขึ้นมานิดหน่อย บ่ายสามโมงครับ ไปเกณฑ์สุดครับ เกณฑ์สักเที่ยงก็จะ น่าจะแตกกำลังดีครับ แล้วก็เร่งเสียงแหลมนิดนึงครับสำหรับปิกอัพแบบฮัมนะครับ นะครับ ต่อไปใช้ boost ของตุ๊กกี้เหมือนเดิมครับ จากแตกปกติ กด boost ครับ ครับก็จะประมาณนี้ครับ อ่า ต่อไป เดี๋ยวผมลองเอาตัว ตัวมินิเราลองเสียบดูครับว่าโทนมันจะต่างกันหรือเปล่านะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ลองบูสต์ดูนะครับ ครับก็จะมีเนื้อเสียง เพิ่มขึ้นมาครับต่อไป เราลองเกณฑ์สัก เก้าโมงเช้าแล้วบูสต์ดูนะครับ เสียงจาก พี่หมูขาวอย่างเดียวก็จะเท่านี้ครับ ต่อไปเราบูสต์ครับ เพิ่มดีเลย์สักหน่อยครับ แรงเลยครับ อ่าเราตัวตัวบูสต์ออกแล้วเรามาดูปุ่มเล็กๆเขาครับ เป็นตัวโยก room กับ hall นะครับเหมือน hall จะ ใช้เพิ่มเสียงแตกครับจากเดิมๆก็จะสมมติเป็นเป็น room ก่อนนะครับ พอเป็นฮอก็จะแตกเพิ่มขึ้นมาครับ นี่ครับก็จะ แตกแรงขึ้นมาครับ ครับผมก็จะ